ครับสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะทุกคนนะวันนี้ก็มาลงเบ็ดเหมือนเดิมฮะ ลงเบ็ดข้าวฮะลงเบ็ดข้าวปลาช่อนเหยื่อเขียดเหมือนเดิมฮะ วันนี้ทุ่งนี้โอ้โหแต่ลมแรงมากครับวันนี้ นี่เกียม มาแล้วฮะนี่รอเกี่ยวเลยฮะ หมายก็แบบนี้ฮะ น้ำก็ไม่ ลึกครับประมาณเคียงหน้าอกเคียงเอวฮะ ลองดูฮะแต่ปลาไม่เห็นมีปลาขึ้นเลยครับวันนี้จะได้เรื่องหรือเปล่าฮะ ก็หยิบมาเย็นแล้วฮะขี้เกียจย้ายแล้วนะฮะ ก็ว่าจะลองนะฮะ วัดกันเลยฮะว่าจะหมานหรือไม่หมานฮะ หมานก็หมานเลยฮะ ที่เมื่อคืนก็ลงอีกอ่าวนึงฮะได้ไป21โลฮะ ก็ ถือว่าโอเคฮะสำหรับเบ็ดระดับ600นะฮะ เงียบฮะลมก็แรงฮะไม่รู้จะหยุดหรือเปล่าฮะ มีแค่บางป่าตรงนี้หน่อยเดียวพอไปข้างในนู้นก็ แรงฮะ ไงก็คอยติดตามชมกันนะ อีกสักแป๊บนึงเราก็จะเกี่ยวแล้วฮะ ก็ขอให้ติดตามชมกันฮะว่าเราจะมีผลงานหรือเปล่าฮะวันนี้ฮะลมแรงฮะจะได้เรื่องหรือเปล่าฮะ ก็ขอติดตามชมกันนะฮะ ไปฮะ แล้วก็เกี่ยวมาเรื่อยๆฮะ ก็เวลาเกี่ยวก็สมมติเราเกี่ยวเขียดแล้วใช่ไหมฮะ สายนี่นะ ก็เกี่ยวไปเรื่อยๆฮะนี่ฮะเกี่ยวมาได้ประมาณเกือบ100ตัวแล้วฮะ เหลืออีก500นะสายนี่ฮะ นี่นะ แล้วเราเกี่ยวเขียดเนี่ยนะ พอเราเกี่ยวพอตึงปุ๊บ เกี่ยวตูดเขียดนะฮะเราโยนให้ตึงนะฮะโยนให้สุดสายนะฮะนี่ฮะ โยนให้สุดสายเขียดล่วงนะฮะอย่าให้พันตรงปมนะฮะ แล้วก็ปล่อยไปฮะ น้ำไม่ลึกมากก็น้ำประมาณหน้าอกฮะมันก็จะลอยฮะเขียดมันก็จะลอยนะดุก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 เลยนะ แบบนี้ฮะเรื่อยๆฮะ ก็ เกี่ยวไปเรื่อยฮะนั่นนะเขียดลอยดุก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 นะฮะนั่นนะก็จะลอยแบบนั้นฮะเกี่ยวตูดแล้วก็โยนให้สุดสายนะฮะอย่าให้มันพันตรงข้าวเบ็ดที่เราสาวยาวๆนะฮะ มันก็จะลอยอยู่งั้นนะ ปลาเจอก็บับเจอเปอร์ก็บับนะฮะ ก็ขอตัวเกี่ยวไปเรื่อยๆฮะ ผมก็เกี่ยวเบ็ดเสร็จแล้วนะฮะ ก็เตรียม กระมังฮะ ลงไปเลาะกันฮะ ก็วันนี้เลาะไว้ฮะ ดูพยากรณ์ว่าจะมีฝนตกตอนดึกอีกฮะจะโดนฝนอีกหรือเปล่าฮะ ก็วันนี้ชั่วโมงเดียววันนี้เกี่ยวดึกฮะเสร็จ2 ทุ่มฮะ2 ทุ่มกว่า ก็ไปเดี๋ยวไปรอฮะปลาหุบฮะปลา ช่อนฮะ ปลาเยอะฮะแต่มันอยู่ในป่าไม่ค่อยออกข้างนอกจะกินไหมฮะวันนี้สีเงียบๆฮะ ก็ ขอติดตามกันฮะว่าจะมีตัวใหญ่หรือเปล่าฮะวันนี้ ก็ ขอติดตามผลงานนะ ไปฮะ น้องฮะตัวนี้ฮะ ปลาดุกฮะ อาจจะ2 โลได้ฮะตัวนี้ฮะ โหพันฮะจะเอายังไงฮะเนี่ย พันต้นไม้ฮะ ผมก็ยกขึ้นไม่ได้นะ ไม่เห็นด้วยฮะ โอ้โหฮะเห็นแต่ตัวเขานะเมื่อกี้ฮะ2 โลได้ฮะปลาดุกตัวนี้ฮะ เอายังไงเอ่ยเดี๋ยวผมขอ เอาปลาก่อนนะฮะ ผมก็เอาขึ้นมาแล้วฮะโอ้โหนี่ฮะ โอ้โห น่าจะประมาณ3 โลฮะ โอ้โห แทบขาดฮะเอาแทบไม่ได้ฮะโอ้โหได้ก้าวแล้วก็เหนียวฮะ โอ้โหตัวฮะ3 โลได้ฮะโอ้โห ใหญ่จัดใหญ่จัด ขอไปลุ้นตัวอื่นต่อฮะเดี๋ยวปลาใส่ก่อนนะ จากที่เลาะมาพักนึงฮะ ก็ ไม่ค่อยเจอปลาฮะนี่ฮะได้ปลาบูโบเบปลาตวงฮะ แล้วก็ปลาช่อนประมาณ 2-3 โลฮะเบ็ดก็เก็บมาเยอะแล้วรวม200แล้ว วันนี้ก็กินห่างๆเลยฮะ มันเงียบแปลกๆฮะ ป่าเงียบฮะวันนี้ฮะ ก็ ปลาบูโบเบฮะนี่ฮะ ปลาบูก็กินฮะ กินทุกปลาฮะ ไปคอยลุ้นกันนะว่าวันนี้จะมีผลงานเท่าไหร่ฮะจะมีตัวใหญ่ฮะยังไม่เจอตัวใหญ่นะเจอแค่ตัวรุ่นๆขีดขีดขีดฮะเหม่อเด้ฮะ ไปลุ้นกันนะจะมีตัวใหญ่ให้ชมหรือเปล่าฮะไปฮะ ไปฮะไปฮะไปฮะ โอ้ก็นานๆเจอฮะ ตัวสวยฮะตัวแรกเลยฮะ นอกจากนั้นก็ขีดหนึ่งขีดหนึ่งฮะ ตัวนี้ฮะนี่ฮะ น่าจะ 7-8 ขีดได้ฮะนี่ฮะ งามๆฮะ วายสวยๆฮะนี่ 7-8 ขีดได้ฮะตัวนี้ฮะ ก็ตัวแรกฮะ ขอโปรดก่อนฮะ ก็มาเจออีกนะฮะ นู่นๆๆ ตัวพอที่สวยฮะ ไหนแล้วเอ่ย ไปไหนแล้วเอ่ย เห็นเงาๆนู่นนะ ติดฮะ นี่เนี่ย นี่ฮะ ตัวสวยฮะขอปลดก่อนฮะ นี่ฮะ ตัวงามๆเลยฮะ แรงดีซะด้วยฮะ ยกขึ้นมายก มาบ่อยๆนะตัวนี้ฮะวันนี้เจอปลาตัวไม่โตฮะ เอานี่ฮะ ก็ลุ้นกันไปเรื่อยๆมันหมานฮะ อาจจะไม่ถ่ายทุกตัวนะฮะก็ขออภัยด้วยฮะ เบ็ดเยอะนะฮะ เก็บมันก็ดึกแล้วฮะตอนนี้ก็ตี 1กว่าแล้วใกล้เสร็จแล้ว ก็ คอยติดตามชมกันฮะ จากที่เราเก็บเบ็ดเสร็จเมื่อคืนนะไม่ได้ถ่ายให้นะหนีฝนนะฝนตกนะ ก็ผลงานเมื่อคืนฮะ น่าจะพอได้อยู่ฮะ ปลาดุก อย่างเงี้ย ไอ้ จะปูดจะปูดฮะ ก็ ช่างให้เดี๋ยวช่างให้ดูฮะประมาณกี่โลฮะ ช่างนะ งอนแถม13 กิโลฮะ ปลาดุกก็แทบไปโลกว่าแล้ว <laughs> ก็ยังพอมีผลงานฮะ สำหรับ กล้วยคนหาปลานะฮะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะ สำหรับคลิปนี้ฮะ ขอบคุณครับ ปลาบูโบเบ๋ฮะ ปลาฉลาดฮะ ปลาไหลฮะ ปลาดุกปลาช่อนฮะสารพัดฮะ